เป็นภาพลักษณ์หน้าตาของเราด้วย ผู้สาวมาเรื่องอะไรมาอาบไม่สวย
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยเต้ยเสด็จนะครับพี่น้องครับหลังจาก
ตัวลูกเรา
เต้ยล่าแล้วครับพี่น้องผู้มีแต่ผู้มันมานครับเมื่อนี้ครับดีใจน้ำนองน้ำนุง
ทำนี้เห็น
ดีใจน้ำทุกคนนะครับเมื่อนี้ครับ
อาการนักดนตรีด้วยครับช่วยกันนะครับทุกแผนกนะครับผู้อยู่เบื้องหน้าผู้อยู่ข้างหลังผู้อยู่ภายในวงนะครับ
วันนี้สุดยอดมากเลยนะครับน้องพลพลากรเมื่อนี้ปุ้ย
ฝากไปถึงทุกคนด้วย
ฮะ
เมื่อนี้สีชมพูหวานแหววครับ
ไม่ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ช่วยกันรักษานะครับสถานที่เราทำมา
แล้วก็มีช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
แบบว่า
หากินนะครับ
ไม่รู้ตัวเลยครับคุณ
สี
เวลางานเสร็จแบบนี้นะครับต้องช่วยกันตั้งอยู่โต๊ะไหน
ช่อดอกไม้กับสีชมพูคือชุดเลยอะ กำลังใจแม่ฮัก LA แม่ฮักแบมแบมนะครับพี่น้องมัน
อันนี้ไม่รู้ครับว่าผู้ใดแต่ว่าก็ ขอบคุณ
ขยะในมือนะครับ
ครับผม
เพราะว่าไลฟ์สดขึ้นมาแต่ละช่องโอ้ขยะในมือ้
มันมาครับน้องไดมอนด์ครับ ไดมอนด์โอ
ทั้งแฟนคลับ FC เขาทักมาบอกหลายคนเลย
สุดยอดนะครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ไอ้ออก
ฉะนั้นสำคัญต้องช่วยกันนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
มีแต่ผู้มันมานวันนี้ครับ พี่ชายนะครับพี่ฮอตดี้พี่ต้นวิมลชัยนะครับ
ขยะมีอยู่ทุกหัวมุมเลยนะครับ
จากเตยล่าครับผม
ไม่กี่ข้าง
ไอเอกเข้า
แค่เดินเอาไปทิ้งนะครับ ใครกิน
คุณทำบุญมาด้วย
ก็ต้องดูแลที่แก่ตัวเอง
ขอบคุณกำลังใจบ้านแฟนคลับนะครับ
คนกินต้องคนล้างนะครับหรือห้องน้ำตรงไหนต้องช่วยกันนะครับ
อดีตวันเกิดลูกไส้ไงครับ พินแคนครับเอาไอ้คือไห้
บ่ได้
ฮะ
คนกินคนล้างนะครับ
น้ำตาเหงื่อบ่
ถ้าเป็นหมา หมาก็ขี้แล้วก็หนีไปเลยนะครับ
นะครับโอ้
ฉะนั้นในห้องน้ำตรงไหนต้องรักษาความสะอาดช่วยกัน
น้องนัดน้องเอกนะครับพี่น้องมิตรผู้มันมันเมื่อนี้ครับ นี่นะครับมาเมืองช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์นะครับผมโอ้ยเซอร์ไพรส์อีหลีนะครับ
ฝากเลยนะครับกำชับเลยนะครับความสะอาดของห้องน้ำ
ช่อดอกไม้ช่อบักงามครับโอ้บ่คิดนะครับว่าสิได้
ของภายในโรงนะครับพวกขวดน้ำ
เมื่อนี้นะครับช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์อีหลีครับ
ขวดพลาสติกต่างๆเนี่ยกระดาษทิชชู่กระดาษต่างๆฝากทุกคนดูแลช่วยกันต่อไปนี้
เซอร์ไพรส์คนพิเศษนะครับ มา จากคนพิเศษนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเมื่อนี้
เราต้อง
เซอร์ไพรส์ดอกไม้แล้วก็
หนีมากเลย
happy
ประชุมกับลูกค้าอยู่แต่ว่าผมกลับไป
birthday นะครับน้องพินแคนน้ำนะครับ
ตามไปไล่ครับแล้วก็
น้องพินแคนนะครับผมวันเกิดน้องที่ผ่านมาวันที่ 25 สิงหาที่ผ่านมา
ลำบากพ่อมากนะครับ อีกอยู่คนสองคน
นะครับย้อนหลังให้น้อง
ครับย้อนหลังให้น้องขอบคุณหลายๆนะครับ
ฉะนั้นทุกคนต้องช่วยตัวเอง
แล้วก็กำลังใจจากบ้านแฟนคลับหัวใจฟ้านะครับพี่น้อง
ดูแลตัวเองนะครับผู้ใดเอาอย่างมาจากนอก เอาเศษอาหารเอาอาหารเอาไปทิ้งมาจากข้างนอก
แม่แม่พี่ๆเพื่อนร่วมกันนะครับร่วมจิตร่วมใจนะครับ
กินแล้วต้อง ไปเก็บช่วยกัน
เพชรช่อดอกไม้ช่อนี้ขึ้นมานะครับผมจากบ้านหัวใจแฟนคลับนะครับ
เดี๋ยวรอมาแค่พอมันเนี่ยผู้เดียวไว้นะครับ
ขอบคุณนะครับไอ้ไส้ผมกับมานเมื่อนี้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณบ้านฮักหัวใจสีเหลืองครับ นะครับ
สุดยอดอีหลีครับไอ้
แล้วก็ขอบคุณ
มันมานำกันครับ
เอ้ยฮักนะครับเอ้ยฮักเขาหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งไลค์นะครับ เจอกัน
ครับ
แล้วก็พี่
ที่3 ครับ
สาวเจแปนของนะครับพี่เข็มนะครับผม
โอ้สุดยอดอีหลีครับ นะครับพี่น้องครับผม ซึ่งหลังจากเลิกได้แล้วนะครับบอสเฮาก็ได้สั่ง
เดี๋ยวเราจะซ้อมวันไหนรอฟังสัญญาณครูนะครับ
<coughs> ฝากถึงเรื่องความสะอาดนะครับ
แม่นครับผมความสะอาดสำคัญครับทุกคนรักษาซอยกันนะครับรักษาความสะอาด
ครับ
ทั้งที่เรา
คันบ่ซอยกันมันก็เห็นบ่เห็นบ่นี่ไอ้เห็นบ่
แล้วก็เวลาจอดรถ นะครับห้ามจอด
ที่เรา
ถ้าไม่ช่วยกันมัน
หัวแบบว่า
แม่น
หันหน้าที่โดน
คนหนึ่งคนหนึ่งทำคนหนึ่งไม่ทำมันก็
ต้องจอดหันหน้าใส่กำแพงนะครับหัว
หลงเหลืออยู่แบบนี้คือเก่า
ซ้ายขวา
มิฉะนั้นเราต้องซอยกันแม่นบ่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาลัย
เพื่อความเป็นระบบระเบียบนะครับ
น้ำใจจากนะครับ
ท่านเลยนะครับต่อไปนี้
เอื้อยฮักครับสาวน้อยนะครับผมแล้วก็
คนไหนเข้ามาดูนะครับให้หัวทุกเสื้อแพงเลยนะ
กำลังใจจากบ้านฮักหัวใจสีเหลืองของพี่มนชัยครับ
หรือฝั่งตรงข้ามนะครับหันไปทางหมู่บ้าน
นะครับนี่
ไม่ต้องหันหน้าเข้าวงนะครับ
นะครับซ้ำนี่ก็เป็นกำลังใจครับพี่น้องครับนี่ครับเพิ่นโอนมาให้นะครับ
ครับโอ้กำลังใจ5 บาทที่ว่าพี่ใหญ่เพิ่นโพดนำบ่
เพิ่นโอนมา
เพื่อความเป็น
โอ
ให้นะครับ
ระบบระเบียบ
้สุดยอดอีหลีครับ
โอนมาให้ครับนี่ครับกำลังใจนี่คือกำลังใจครับ
กำลังใจครับแมนแมนครับแมน
จาก เงินสีซ้ำใดก็ตามแต่ครับนี่คือกำลังใจครับ
เห็นพี่ใหญ่แล้วโพดอยู่ ฝากกำลังใจให้
นี่ซ้ำนี่ผมก็เฮ็ดเป็นมาไล่กำลังใจได้พี่น้อง
สุดยอดสุดยอดอีหลีครับผม
นะครับ ขอบคุณบ้านฮัก สีเหลืองนะครับ
ไรนี่ไรนี่
ขอบคุณครับ
จะพอใจสีพอใจ
ไปพี่น้อง
เดี๋ยวเลยหน้าแก้มือใหม่นะครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับทุกแผนกนะครับ
อะไรสวยๆนะครับ Happy Birthday น้องพินแคนนะครับผมแล้วก็
เดี๋ยวแก้ให้ครับเลยนะแก้มือใหม่
กำลังใจบ้านแฟนคลับหัวใจฟ้าครับ
วันที่3 กันยายนนะครับ
ช่อดอกไม้เสื้อผ้า ช่อบักใหญ่ครับช่องามๆ ขอบคุณ
แมวล่ามาวันที่ 31นะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ด้วย ขอบคุณ
แมวล่าเริ่มวันที่31นะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีที่เหมาบัตรด้วยนะครับเหมาบัตรให้พี่น้องบ้านแฟนคลับได้เบิ่งชมฟรีนะครับ50
เดี๋ยวเราจะเล่นกิจกรรมอะไร
บาทมื้อนี้ครับผมขอบคุณหลายๆขอให้ ผู้เพิ่นให้มานะครับขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับขอให้ได้กลับขึ้นเป็นหมื่นเท่าทวีคูณนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ว่ากันนะครับจะเป็นคอนเทนต์อะไรไม่ว่ากันนะครับ
ได้เฮ้า
มันเนาะ
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับ รายนี้ก็นะครับบอกเลยว่า
เดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างเอ้า
แล้วแล้วบอกค่ะ
แล้วล่ะครับผม
มากินแลนมา
โอ้ <laughs>
ออกแล้วแล้วออกแล้วแล้ว
โอ้
ปืดปาดปูดเป็ดค่ะ
โอ้น้องจินกับมันได้เมื่อนี้น้องจินกับมันนะครับจะได้กะขอให้สู้ๆเด้อเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุเนาะ
แมนจ้ะ
รถชนบ่
แมนรถต่ำ
จังหวะได้ยินข่าวก็โอ้ย เป็นหยังหลายบ่ก็ขาหักแม่นบ่
กะไล่เราก็สิกลับ แมนค่ะขาหัก
เป็นกำลังใจให้สู้ๆเพราะว่าอ้ายก็เคยผ่านจุดๆนี้มาก็เข้าใจเพราะว่าพ่อกับแม่อ้ายก็หักทั้งสองคน
อ๋อทั้งสองเลยบ่จ้ะ
ที่ แม่นพ่อข้างหนึ่งแม่สองข้าง
โอ้
แม่ขาบ่ซ้ำกันเท่าซุมื้อนี้เด้
ค่ะ
ครับ
วรชัย
สวัสดีครับพี่ช้าง
ครับวรชัย
สู้ๆเด้อสู้ๆครับผม
คุณอ้ายขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจค่
เนี่ยที่สุดเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ะ
ผมสำหรับเพลงวรชัยพระเอกรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จโอ้ยยินดีใจน้ำอีเด้
เสื้อไผ่ครับเสื้อไผ่ชอดอกไม้เสื้อไผ่ดี
เสื้อไผ่อีนะครับผมฮะสำหรับ
ดีใจมากครับ
Happy birthday น้องอิน้เคนด้วย
โอ นะครับ
แล้วก็ Happy Birthday น้องพินแคนครับ
สุดยอด นี
ลูก่ไส้ไง
จะบอก
วันเกิด25ที่ผ่านมา
โอ
ค้รับ
ขอให้น้องเป็นเด็กดีของพ่อของแม่เด้อนะครับแล้วก็นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปถึงคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับรวมทั้งตัวน้องวันเกิดด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับสาธุสาธุครับผม
แฟนนะครับ Happy Birthday นะครับ
ครับ
แล้วก็ สำหรับน้องจิน
เดี๋ยวไปเก็บของกันเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ย
อ้ายไส้ไงผมพูดนะ สวัสดีพี่น้องครับ มีแต่ผู้มันมันมื้อนี้ครับมีแต่ผู้มันมันไอ้ไงเฮายังพุ่นน่ะป้าด
ตั้งฟังนี่ละถึงแล้ว
สุดยอดครับพี่เข็มกมลชัยนะครับผม นะครับ
มันทุกคนพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายอันนี้พระเอกวรชัย
สวัสดีแม่ติ๋มครับโอ้แม่ติ๋มกับมันที่กันมื้อนี้ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
แม่เดินโดนมาได้แม่ก็ดีใจนะครับ เห็นลูกเต้าเห็นลูกเต้ามาตลอด
ขอบคุณครับ
วรชัย ได้ตลอดพี่น้อง
ได้เห็นไล่ใหญ่ ขนาดไล่สดนี่เนาะครับ
เอา
สำหรับผมในเมืองที่นี่หน่อยๆก็ดีใจครับพี่น้อง เอาพอกัน คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
<laughs> ไปเก็บของกันด้วยครับพี่น้องมาที่นี่ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณความหักความแพง นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลงไว้สำนีกันแล้วกันขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณกำลังใจบัตรแฟนครับหัวใจฟ้าขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยนะครับที่มอบมาให้วรชัยศรศิลป์ครับ
แมวล่ามาวันที่ 31 นะครับแล้วก็
ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับผมพอกันวันที่ 3นะครับเป็นไลฟ์สุดท้ายนะครับอย่าลืม
น่าจะซ้อม เป็นคอนเทนต์อะไรเดี๋ยว
นะครับเอามาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเฮานะครับพี่น้องวันที่3 ที่จะถึงนี้นะครับวันที่3 เดือนหน้าครับ
ลองจับดูนะครับส่วนน้องๆก็ซ้อมปกตินะน้องๆแดนเซอร์นะครับ
ขอบคุณชุด
อีกไม่กี่วันนะครับนับถอยหลังได้เลยนะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับวันที่
หล่อๆสวยๆนะครับจากร้าน จีระ
24 กันยายนนี้ครับ
จีราจีรา
อันนี้ปกติเราเขาเป็นการซ้อมนะครับแต่ว่าหัวหน้าผ้าที่ในสดเพื่อนทุกคนพ่อได้ค่า
จีรา ร้านจีรานะครับ หรือว่าร้าน ผู้บีเฮานะครับ ชุดใส่แล้วหล่อมากเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับไล่นี่คลิปนี้ลงไว้สำนีพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สบู่ ค่าอาหาร ค่ากับเขาล่อเลี้ยงไประหว่างช่วงเขาซ้อมกันนะครับ